ร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้ากรัมแพงไม่ได้เยอะเลยนะน้อยนิดเดียวเองอะ่ะเขามีสีเดียวนะทุกคนรอยสิวเนี่ยใช้คำว่าไม่ปกปิด ฮัลโหลสวัสดีครับ Yes ทุกคนครับพอดีวันนี้บูมจะไปเที่ยวนะครับแล้วใช้แป้งตัวหนึ่งอยู่แป้งที่แบบทำให้ชีวิตแห่งความขี้เกียจบูมเนี่ยง่ายมากแป้งเนี้ยถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะมีคนขอมาในคอมเมนต์บูมด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่บูมก็เลยไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาแป้งตัวเนี้ยมาทำคลิปแต่ที่บูมเอามาทำเนี่ยเพราะว่าบูมไปเห็นคนรีวิวแล้วบูมก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเหมาะกับความขี้เกียจของบูมตอนนี้มากๆเพราะว่าตั้งแต่มีโควิดไปเนี่ยบูมก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้ากักตรงกักตัวพอหลุดจากการกักตัวปุ๊บบูมก็กลายเป็นคนขี้เกียจแต่งหน้าไปเลยทุกคนบูมก็เลยต้องหาอะไรที่มันแบบว่าช่วยเสริมสร้างความขี้เกียจของบูมให้ชีวิตแห่งความขี้เกียจบูมมันเติมเต็มมากขึ้นนะครับก็เลยต้องเป็นอะไรที่มันแบบง่ายๆไม่ต้องเยอะเพราะว่าหนึ่งเลยอะทุกคนพอเราแต่งหน้าเยอะปุ๊บเราก็ต้องล้างหน้าเยอะตามนึกออกปะแต่ถึงเราแต่งหน้าน้อยเราก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดนะครับทุกคนนั่นแหละคือเหตุผลที่มีคลิปนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าแป้งตัวนี้เป็นของดาราทำนะครับก็คือกระแตอาสยามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าดีก็ชมว่าดีถ้าไม่ดีบูก็ขอติตามเดิมเลยนะครับไม่มีการแบบว่าดารงดาราทำแล้วจะ spoil หรือจะอวยให้นะครับไม่มีนะครับทุกคนเป็นแป้งเครที่ของพี่ก
เคสสี่
แกตรี
ไม่แก๊สจี
<laughs> แกตรี เป็นแป้งเกรตีของพี่กระแตอาสยามนะครับอันนี้บูซื้อมาในขนาดห้ากรัมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเล็กมากเล็กมากๆนะครับกล่องของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเครที่ สาม บี ครีม เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกไบเบอร์บล็อกบูจะมาใช้แป้งตัวนี้ให้ดูด้วยเพราะว่าบูมกำลังจะออกไปข้างนอกแล้วก็เหมือนเดิมไม่ได้แต่งหน้านะครับเพราะว่าถึงยังไงเราก็ต้องใส่แมสอยู่ดีนะครับก็เลยจะทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวไปเลยแล้วก็จะมาบรรยายให้ฟังด้วยว่าเออบูมใช้มาเนี่ยสักประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วรู้สึกยังไงเจอปัญหาอะไรแล้วก็ข้อดีที่ได้มาคืออะไรบ้างนะครับตัวนี้เขาจะมีขนาดใหญ่ด้วยประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่าตัวบูมเองเนี่ยซื้อขนาดเล็กมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้ากรัมเหมือนถูกนะแต่จริงๆก็แพงระดับหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้เยอะเลยนะน้อยนิดเดียวเองอะแต่ถามว่าเราใช้ต่อครั้งเนี่ยเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับอ่ะนี่คือเนื้อของเขาเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อก่อนนี่นี่คือเนื้อแป้งของเขานะครับทุกคนเห็นปะเนื้อเขาจะเป็นแป้งทิ้นพอทาไปแค่เนี้ยเนี่ยแค่นี้เองทุกคนมันง่ายมากๆมันเหมาะกับความขี้เกียจของบูมตอนนี้มากๆนะครับเพราะฉะนั้นบูมจะมาลงให้ดูก่อนครึ่งหน้านะครับแล้วพอลงเสร็จบูมจะอ่านคำเคลมของเขาให้ฟังลงครึ่งหน้าฝั่งนี้แล้วกันจะเห็นว่าบูมมีรอยสิวเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะครับ ลงแค่นี้เลยทุกคนง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับใช้มือเลย แค่นี้ครึ่งหน้านี่คือหน้าที่ทาแล้วกับนี่คือหน้าที่ยังไม่ได้ทาเห็นปะใต้ตรงใต้ตาที่มันมีความคล้ำอะไรเงี้ยมันจะปรับให้สีผิวเราอะสม่ำเสมอมากขึ้นแล้วก็แบบ bright ขึ้นมาอีกประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง เฉดไม่ได้แบบว่า bright ถึงขนาดโดดหรือหน้าลอยนะแต่ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเขามีสีเดียวนะทุกคนเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ทุกสีผิวด้วยความที่พื้นเพบุมอะเป็นคนขาวนะครับบุมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าคนที่สีผิวเข้ เข้มแบบเข้มระดับหนึ่งอย่างเงี้ยใช้แล้วนะครับมันจะเป็นยังไงนะแต่ว่าสำหรับบูมอะบูมใช้แล้วมันเห็นปะนี่บูมยังไม่ได้ทาคอนะมันกลืนไปกับผิวบูมเลยนะครับเนี่ยมันจะปรับผิวให้ส่วนรอยสิวเนี่ยใช้คำว่าไม่ปกปิดได้เลยนะมันแค่แบบเป็นการแบบเบลอผิวไปด้วยแค่นั้นเองนะครับแต่ถามว่ารอยสิวเห็นอยู่ก็ยังเห็นแบบชัดเจนยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเดี๋ยวบูมจะลงอีกครึ่งหน้าให้ดูเลยว่าพอลงเต็มหน้าเนี่ยผิวบูมจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่ลงไปเลย วิธีการใช้สำหรับบูมเลยนะเราต้องเกลี่ยให้ดีนะครับเราต้องมีกระจกนะไม่สามารถลงแบบไม่มีกระจกได้นะครับเพราะว่าลักษณะเนื้อแป้งของเขาเนี่ยจะเป็นแบบฟูๆนุ่มๆเลยนะใช้งานง่ายมากตัวเนี้ยถ้าคนที่มีแบบหนวดตอนหนวดชัดเจนหรือว่าขนคิ้วอะไรเงี้ยเราต้องใช้การเกลี่ยนิดนึงเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไปติดได้นะครับแล้วก็ตรงที่บูมเป็นสิวตรงเนี้ยตอนที่มันกำลังแห้งๆอ่ะทุกคนมันจะมีความเป็นขุยๆของผิวอยู่แล้วนึกออกปะพอแป้งตัวเนี้ยไปอยู่อ่ะมันจะไปเกาะกับอีขุยๆอ่ะทำให้ดูเหมือนแบบว่าผิวเราตรงนั้นอ่ะแห้งมากๆนะครับบูมคิดว่าแป้งตัวเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับคนที่มีการบำรุงหน้าหรือดูแลหน้าดีในระดับหนึ่งอ่ะเพราะว่าบูมเป็นคนหน้ามันแล้วในผิวหน้าบูมมันมีความเป็นมอยเจอไรเซอร์พอใช้แป้งตัวเนี้ยปุ๊บมันรู้สึกว่ามันเข้ากับผิวบูมได้ดีมากๆนะครับทั้งที่บูมเป็นคนผิวมันมากและก็ถ้าเป็นคนผิวแห้งนะบูมรู้สึกว่าน่าจะแบบต้องมีการบำรุงก่อนอะระดับหนึ่งเลยเพราะว่าไม่น่าจะเหมาะกับคนผิวแห้งเท่าไหร่อาจจะทำให้เป็นคราบเป็นขุยได้แบบง่ายๆเลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวบูมจะทาคอด้วยนี่ นี่ทุกคนเสร็จแล้วเป็นการแต่งหน้าที่แบบง่ายและไวที่สุดเลยทุกคนแล้วก็แบบเหมาะกับความขี้เกียจของบูมตอนนี้เลยนี่ให้ดูผิวหน้าใกล้ๆของบูมตอนนี้นะครับหลังจากที่ได้ทาแป้งทินไปเห็นปะผิวหน้าของบูมมันเป็นคนผิวมันทุกคนมันก็เลยแบบชุ่มชื่นมีความแบบอะไรกับผิวอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยเกิดปัญหาอะไรใดๆนะครับถ้าใครเคยใช้ตัวนี้แล้วแบบเป็นคนผิวแห้งหรือเป็นคนที่แบบผิวเข้มกว่านี้ทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเป็นการแชร์ให้คนที่แบบเข้าไปอ่านคอมเมนต์ได้รู้ด้วยแล้วก็บูมก็เองก็อยากรู้ด้วยว่าเออถ้าแบบเป็นอย่างที่บูมพูดเนี่ยมันจริงไหมนะครับเพราะว่าบูมไปดูรีวิวของคนผิวแห้งมาเขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นคราบนิดนึงนะครับทุกคนมานี่คือวิธีการใช้ของเขาเห็นปะเขาจะมีเครื่องหมายตกใจมาอย่างนี้เลยทุกคนนี่ลงแป้งทิ้นยังไงให้เนียนขั้นเทพไม่ควรลงบำรุงที่เป็นเนื้อครีมเข้มข้นก่อนแต่งหน้าหรือทาแป้งทิ้นค่ะมันจะหนักหน้าและเยิ้มได้ไม่ต้องทากันแดดตัวอื่นแล้วนะคะจะได้ไม่ต้องลงหลายชั้นเพราะแป้งทิ้นของเรามีกันแดดอยู่แล้วค่ะก็คือเขามีกันแดดให้ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก
ครีมบำรุงและกันแดดที่ลูกค้าใช้อาจมีส่วนผสมบางชนิดที่ทำปฏิกิริยากับเนื้อแป้งทิ้นอาจทำให้เกลี่ยยากและไม่เข้าผิว แนะนำให้ทาเซรั่มเนื้อ oil บำรุง สองถึงสาม หยด ลงก่อนแต่งหน้ามันจะช่วยให้หน้าชุ่มชื้น ไม่ควรทาแป้งทิ้นทันทีหลังทาบำรุง ปล่อยให้ตัวบำรุงเซ็ตตัวสัก สามถึงสี่ นาทีแล้วค่อยลงแป้งทิ้นนะคะ
เขาบอกประมาณประมาณนี้แล้วก็คำเคลมของเขาเลยคือแป้งทิ้นสุดหรูเคที่คอสเมติกปรับผิวให้ขาวใสไร้รูขุมขนดูออร่าทันที เนื้อนุ่มลื่นบางเบาไม่เยิ้มไม่ตกล่องบูมจะสรุปพร้อมกับคำเคลมเลยนะเขาบอกว่าขาวใสไร้รูขุมขนดูออร่าทันทีจริงครับขาวใสจริงดูออร่าทันทีจริงทาไปตอนแรกผิวเราจะแบบเนียนเบลอดูเป็นคนหน้าเนียนเลยทันทีจริงคุมมันไม่อุดตันกันสิวเหมาะกับผิวแพ้ง่ายบูมเป็นคนผิวแพ้ง่ายบูมใช้ได้นะครับคุมมันไหมก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน้ามันขึ้นไม่อุดตันก็จริงนะครับกันสิวเนี่ยไม่รู้สิทุกคนมันกันสิวได้เหรอปกป้อง ยู วี ด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกอนุภาคระดับนาโนผิวดูเงาฉ่ำ glow เป็นธรรมชาติอ่ะให้ทุกคนดูผิวว่าผิวเราอะเงาไหมฉ่ำไหม glow ไหมนะครับนี่คือประมาณนี้นะคำศัพท์สำหรับผิวแล้วก็เกลี่ยง่ายกลืนเข้ากับผิวทันทีติดทนไม่เป็นคราบไม่เป็นคราบก็คือถ้าเราเกลี่ยทั่วจริงๆก็คือไม่เป็นคราบส่วนถามว่าถ้าเหงื่อออกระหว่างวันเป็นคราบไหมก็ไม่เป็นคราบนะครับแต่ถามว่าติดทนไหมอ่ะบูมรู้สึกว่าการติดของมันอยู่แบบแป๊บเดียวจริงๆทุกคนพอเวลาผ่านไปสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรเงี้ยสี่ชั่วโมงบูมรู้สึกว่าตัวแป้งอ่ะมันเริ่มหายไปหมดแล้วนะครับซึ่งบูมไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องให้ติดทนขนาดนั้นนะครับเพราะเขาก็ไม่ได้ทำเคลมมาว่าติดทนแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเก้าชั่วโมงอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับด้วยความที่มันเป็นแค่แป้งทิ้นแบบที่มีลักษณะเนื้อเบาๆอ่ะอีความเบลอความแบบเนียนผิวอะไรเงี้ยมันอยู่แค่ช่วงต้นๆแค่นั้นจากความรู้สึกบูมนะครับทุกคนเข้าได้ทุกสีผิวก็ถ้าใครสีผิวเข้มแล้วลองใช้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเข้าไหมนี่คือคำเคลมของเขานะครับทุกคนประมาณนี้นะครับแล้วก็สรุปไปแล้วประมาณนี้นะครับถามว่าบูมใช้มาเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ถามว่าชอบไหมบูมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันทำให้ชีวิตบูมง่ายขึ้นมันเหมาะกับความขี้เกียจของบูมตอนนี้มากๆมันแค่เปิดควักแล้วก็ลูบๆๆๆเหมือนทาสกินแคร์ตัวหนึ่งแค่เราต้องดูว่าเราเกลี่ยทั่วไหมแค่นั้นเองนะครับทุกคนแล้วผิวหน้าเราก็จะแบบว่าดูเบลอดูแบบดูเป็นคนผิวดีผิวใสเลยตั้งแต่แบบแรกๆนะครับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถามว่าคุ้มไหมนักเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มีราคาแหละพอหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันเพิ่งได้แค่ห้ากรัมเองนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับตัวแป้งทิ้นแครตีนะครับ <laughs> พอแป้งทิ้นกระแตแป้งทิ้นเคที่ตัวนี้นะครับถามว่า
เค เคสิ
เอ้ย นั่นแหละทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับแป้งกินตัวนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากให้ทำอะไรคลิปอะไรครีมอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ลองอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย ดูดิดูผิวหน้าดิทุกคนไปเที่ยวแล้วนะ